ได้ยัง
สวัสดีเพื่อนๆเราพี่น้องชาวชนเราจะมากรีดยางกันนะคะ
เรามากรีดยางกันนะคะโอเคนี่
ตัง
มาใกล้ๆมาใกล้ๆเรา ก็ตัดปักเดียว
ไหนเขาตัดยังไง
ได้แบบนี้นี่เลยนี่นี่ตายหนึ่งซะแล้วอ๋อถอยเร็วๆตามไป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 
เอาลูกไป
นี่เลยเดี๋ยวเรามาช่วยเขาตัดยาง แต่ก่อนต่อไปผมตัดเองเอาน้องลงเร็วๆ
ตัดยังไงหรอ
ไหนแล้วนั่นเลยแล้วเธอถ่ายอยู่ไหม
หมาไม่เห่าใส่ใช่ไหม
ได้อยู่
หมามันไม่ขบใช่ไหม
คนจุดห้าถ่ายอยู่ไหม
อือฮึ
โอ้หน้าสั้นมาก เดี๋ยวนี่ ไอ้ปันนี้เมื่อกี้เขาไม่ลอกหน้ายาง เราก็ตัดได้เลยนะเธอต้องมาดูฝั่งนี้สิ เดี๋ยวก็ตัดเร็วมากแต่ว่านะแต่ว่านี้ยิงควรจะเลื่อนท่อได้แล้วนี่ เราเลื่อนท่อให้เขาเลยดีกว่า
แล้วเรากรีดยางทำไมอะ
แล้วไหนเธอ ถ่ายอยู่ไหมนั้น
ถ่ายอยู่
ถอยห่างเห็นป้าป้าบ้างไหมเธอ ไม่เคยออกนะ อ๋อไปต้นต่อไปเห็นป้าป้าไหมมาต้นนี้ต้นนี้เห็นชัดมาเร็ว นี่ต้นนี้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 
ต้นนี้ อันนี้มันหมดแล้ว
อ๋อต้นนี้ออกต้นนี้ออกได้อยู่ เห็นหน้าป้าป้าไหม
อ่าฮะไม่เห็น
เธอต้องถอยไปหน่อยเลยเอาไปเลยต้นนู้นศูนย์หนึ่งทำมาถ่ายแบบหนึ่งถ่ายแบบหนึ่งถ่ายแบบ เห็นไหมเห็นไหม
โอเค
มานี่มานี่ ต้นมันดูนู่นต้นนี้ออกต้นนี้ออกถอยไปหน่อยถอยไปหน่อย นี่เกี่ยวก่อนเกี่ยวก่อนเกี่ยวก่อน
ทำยาไม่อ่อนเลย
ต้นนี้ ต้นนี้ออกต้นนี้ออก เอาไป ตายนานะแล้วทีนี้ <laughs> ส่งมอบต่อส่งมอบต่อโอเค <laughs> ได้คอนเทนต์แล้วเรา เดี๋ยวเราถ่ายลงไปถ่ายใกล้ๆดูนู่น ถ่ายหน้ายางของดู
ป้าถ่าย
เอาไว้นี่ผู้กำกับทั้งนั้นเดินไปเลย ไป คือตอนนี้วิธีการตัดยางของเรานะครับ ผิดวิธีไปนิดนึงนะครับปกติแล้วต้องตัดกลางคืนแต่ช่วงนี้ต้องแข่งกับฝน ฝนชอบตกกลางคืนแล้วก็ตัดกลางวันครับ ตัด
ฝนตกกลางคืนเราตักกลางวัน
ใช่
น้ำมันดอก
นั่นแหละตัดกลางวันเลยทีนี้
นี่นะ
นี่ผู้ศึกษาครับ
หมามันดมเนาะ
นั่นแหละ
มันดมตูดเนาะ
นั่นแหละ
เราคุยกันแล้วไม่ใช่หมา ไม่ใช่จะดูมาสดใหม่
นั่นแหละ มันแห้งแล้ว ถ้าแบบไม่แห้งน้องก็ทำได้ แต่ระวังหน่อยนะ
หมามันจะมากินได้
หมาไม่ของยักษ์ทำไมเมื่อกี้มันผ่านฝั่งนู้นอ่ะ
มันแค่เห่าอย่างเดียวไง
แต่มันหันมาคุณครูมันก็เลยตะโกน มาเดินนำหน้า
โอ้คนสูง
เหิดไปเลย เหิดไปเลย
บนทุกคน
มานำหน้าไปจ้ะ
อ๋อนี่ตัดสองหน้าตัดสองหน้า ตัดสองหน้านะจ๊ะ
น้ำออกมาปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดปัดเลย
นู่นนู่นนู่นรีบเร็วๆป๊าเก็บภาพให้จ้า
อันนี้ไม่ตัดเหรอ
เดินตาม มันไม่มีน้ำยางแล้วต้นนี้
แล้วรู้ได้ไงว่าด้านไหนมีด้านไหนไม่มี
เขาก็ตัดจนบ่อยไง
ระวังน้ำยาง
เดี๋ยวมีอาวุธไล่หมา
เล่น
เธอเอามือจุ่มนิดหนึ่งได้ จุ่มน้ำยางลองดู นั่นแหละจุ่มดูจะได้รู้ไง แล้วก็มันจะแข็งขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวมันยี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 เดี๋ยวมันก็แข็ง
คล้ายๆกับกาวเหรอ
ใช่ถูกต้องห้ามมาถูกเสื้อ ห้ามถูกเสื้อนะ
อึ๊บปะ
เอามาขยี้นั่นแหละขยี้เดี๋ยวสักพักมันก็แข็งเหมือนกาว เป็นก้อนหรือยัง
นี่
นี่ไงถูกต้องเขาเรียกว่าขี้ยางไง
จากน้ำยางกลายเป็นขี้ยาง
ใช่ <laughs> มีเด็ก
ค่ำคืนนี้ยินเสียงกลองโนรา เสียงนางลุงแววมา ข่าวว่าไม่พอจะกิน กรีดยางป่าตานทำงานอยู่เป็นอาจิน
เก็บเลย
แต่ว่าไม่พอกิน นี่สินอีรุ่งตุงนาง โอ้หนุ่มสา วพวกเจ้าไปอยู่ที่ไหน รู้ไหมเมืองใต้ ขาดคนจะคอยดูแล เมืองใต้วัน
มาแล้วก็เป็นแถวสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นแหละแถวสุดท้ายแล้วนี่แผนกแควกขี้ยางครับแผนกแควกขี้ยาง ไม่ถูก
นี่โคตรยาวเลย
โคตรยาวเลย แผนกแควกขี้ยาง
คนตั้ง
แกะไม่ทังเลย ให้เด็กมาดูวิถีชาวบ้าน นะครับนี่เลยไปเลยเสร็จแล้ว หมดแล้วหมดแล้วเอ๊ เราได้ทันภาพสวยๆวันนี้
ใช่ติดตามหนู
ไม่มีจ้ะดอก ตัดยางเสร็จแล้วก็มานี่เลยครับ รับมีดเลยเตรียมเลย ไม่ต้องรอ